สวัสดียามเช้านะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อก พามาชมดอกไม้ต้นไม้สวยๆงามๆนะครับท่านผู้ชม นั่งชมดอกไม้ไปจิบกาแฟไปด้วยนะครับ ฟังเสียงธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ กระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะครับ สวยงามเลยนะครับผม ส่วนมากจะเน้นไปทางบอนสีนะครับท่านผู้ชม สีสวยงามสดใสไหมครับ เหมาะถอดรูปนะครับ ใครรู้ว่ามีพันธุ์อะไรบอกด้วยนะครับผม เห็นไหมครับ บอนสีสวยๆเลยนะครับผม ร้านนี้ขายถูกนะครับ คนรู้จักนะครับ นางไหมเป็นไงครับ สวยแจ่มไหมครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้ ช่วงนี้ชายชนกำลังขาดตลาดนะครับ แต่ละตัวแต่ละ ต้นนี้หยิบไม่ได้เลยนะครับผม แพงมากครับ เดี๋ยวรอ รอหลานๆนะครับ <laughs> จากน้องปิ่นมุกอยู่นะครับ สวนปิ่นมุกนี่เขามีเยอะนะครับ มีทุกสายพันธุ์นะครับ น้องปิ่นก็เอาชายชนมาแลกกับ สาวน้อยปะแป้งของลุงก็ได้นะ <laughs> สาวน้อยมีเยอะนะครับ สาวแก่ไม่ไหม้ <laughs> ไม่มีนะครับ อืม ก็สวยนะครับ ตระกูลอัญมณีนะครับ หาสุขสมใจปองไม่ค่อยมีนะครับ ถึงมีก็ราคาสูงอยู่นะครับตอนนั้น มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ร้านนี้ ราคาบ้านนอกก็ <laughs> เริ่มต้นที่ ยี่สิบสามสิบบาทนะครับ อย่างลูกๆบอนสีเขาก็ขายกันที่ สิบบาท ยี่สิบบาทนะครับ น่ารักไหมครับ เอ็ดจำมั่มอยู่เนาะโอ้ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มีเยอะแล้วไม่เอาแล้วครับ มีอยู่ในตัวแล้วครับ อันนี้ลูกๆหลานๆเขานะครับ บอนสีนะครับ ตื่นเช้ามาก็นั่งดูต้นไม้ดอกไม้นะครับท่านผู้ชม เบื่อโควิดก็หนีมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แต่ลุงป๊อกหนีไปอยู่ที่ไหนก็ไม่พ้นต้นไม้นะครับ แม่บ้านเขาก็ขยันนะครับ ไปที่ไหนจะต้องติดไม้ติดมือมาทุกวันนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งหนหวยกันนะครับ ไม่รู้จะพาชมอะไรแล้วนะครับ ช่วงโควิดอยู่บ้าน <laughs> ไปไหนไม่ค่อยได้นะครับ ชมนกชมสวนชมไม้กันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านใดก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ หาต้นไม้มาปลูกนะครับ ทำอย่างลุงนะก็ได้นะครับ ต้นไม้ใบหญ้าปลูกได้หมดนะครับ ปลูกแล้วเราสบายใจ เราก็ทำไปนะครับ ถ้าปลูกแล้วโดนด่าก็อย่าไปปลูกนะครับ อย่างผมนี่ก็ได้ คนสนับสนุนนะครับ เขาเป็นคนหาแต่ผมเป็นคนปลูกนะครับ ตอนที่ปลูกนี่แหละตัวปัญหานะครับ มันต้องหาดินหาอะไร หาปุ๋ยวิตามิน เอ ถึง แซด นะครับ เราต้องเป็นคนผสมนะครับ ไอ้คนที่ซื้อมาเขาก็ได้แต่ชมอย่างเดียวว่าโอ้เก่งจังเลย สวยมากเลยต้นไม้ แต่คนที่ทำคนที่ดูแลรดน้ำก็คือตัวเรานะครับ แต่เราทำแล้วก็สบายใจนะครับ แต่ส่วนมากคนที่ซื้อนี่เขาจะดูแลกันไม่ค่อยเป็นหรอกครับ ไปเจอที่สวนโอ้ยสวยจังเลยอยากได้ พอซื้อมาก็ตกอยู่ที่เรานี่แหละครับ อันนี้ไม่ได้บ่นนะครับ แค่เว้าพื้นเฉยๆนะครับ เห็นเขาเอาโน่นเอานี่ใส่นะฮะเขาดู YouTube ใช่ไหมต้นไม้ตัวเองอะยังไม่มีรากเลยนะครับ หอบไปใส่นะครับเดี๋ยวมันก็เน่าตาย จะขำให้ฟันหลุดเลย สวยงามไหมครับท่านผู้ชม พวกนี้ก็ ราคาไม่สูงนะครับ เป็นบางตัวนะครับท่านผู้ชม นี่โซนแคคตัสนะครับ แคคตัสเขาปลูกก็สวยงามนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ของมีหนาม เวลาจะจับทีนี่ต้อง โอ้โห นึก เหมือนจะกินก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับหยิบต้นแคคตัสนะครับ เป็นไงครับกวนอู <laughs> ต้นไหนที่สวยเขาก็ขายแพงนะครับต้นนี้สองร้อยห้าสิบก็ก็ไม่แพงนะครับแต่ว่า เก็บไว้เถอะ <laughs> ที่บ้านก็มีแล้วนะครับ พื้นๆก็มีกวนอูฮกหลงกวนอิม ว่ากันไปนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ เบื่อกันหรือยังครับ เนี่ยครับชอบมากเลยเนี่ย ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับปุนปูน